มันหยังสาวโบกกรณีบ่
สาบัวสาบัว
มันบ่คือรถใหม่แล้ว รถละใหม่แล้วนี่คู่เหยียบทีละร้อยสามร้อยสี่ เหยียบดีครับ
นั่งเป็นสลาไปแท้หรอ
เขาไปพูดแล้วเพิ่น มามามาบ้านเกิดเพิ่น เพิ่นมาเที่ยวบ้านเกิด
มาก่อนนี่บ้าน อะไรเกิดขึ้นเนี่ยกันเขาผู้วางสิบ่เสียผู้บ่
มันนั่นมันนั่นกะสิซ้ำหนังอันอีออเจ้าเด้อ เอาดูเอาเจ้ารูป
สมัย สมัยก่อนคุณท่านเป็นนั่นผู้หญิงไหมแล้วขึ้นของพิธีวิวาห์
ใช่ใช่
เอาไง มื้อมื้อนี้เฮ็ดใหม่
ทั้งไม้ทั้งเตาปูนกัน
ปูน
ทำอันนี้ทำไม
เห็นบ่ไปอันนี้เห็นบ่
เอานี่ขันว่านี่ก็ถึงมวยเลยเหรอ
บ่เขาเก่าเพิ่นออกดีเด้
อันนี้แหละเก้าแง่ ผู้บาสิเขาเป็นไหน
มันไปไม่เนี่ย แต่หินของ
นี่คือว่าคุณได้ในประเทศไทย
นี่แหละสมบูรณ์ที่สุด
งานมีที่หลายที่สุดเลยแหละ สมัยคนเกิดบ่ เอ็กซ์
บ่คือบ่คือบ่คือ พลัง
พระเจ้าใช่
ใช่วรมัน
ให้มาละมันใส่อยู่ประเทศลาว
วีบูแมน
ขอมแต่ใช่วรมันมึงบ้าบ่
ใช่ว่าละมันดิ
ให้วรเกียรติฐาน
บ่โอ้ยอันนั้นก็ลาของ
เกียรติฐานของเล่าอันใช่วรมันของขอม
ใช่ยาเขตถาตัวนี้
อันใช่วรมันของอันขอม
อันนี้ของพระเจ้าใช่ว่าว่าละมัน
นี่นะ
แม่น ที่ที่
เจ็ด
อันนี้เอาขึ้นมาตั้งซื่อๆดอกมั้ง
มันอาจจะอยู่นี่มั้ง
อาจจะ
หืม
เพิ่นอยู่ไสบุ
จักแล้ว
พระเจ้า
คือแต่เป็นอัน
โลกนาถไหม
คืออันคือของอันพระเจ้าของอินเดียเลยเนาะ
โลกนาถไหม
เพิ่นคำอัน
พระบรมไตรโลกนาถ
โลกิเตสวน
พระบรมไตรโลกนาถ
เออ
แม่นแม่นบ่
ว่าแม่นว่าแม่น เทวรูป
ไทย
โลติเกสวน
ปีกองไว้
กว่าสิบ่ค่อย
โอ้ยหนักไทยมันจะได้เห็นกล่องสั่น มุนมุนมูสำคัญสำคัญคุณ โอ้ย มาหลามาเวลามันน้อยมาก สำคัญสำคัญ ขึ้นใช้ปนี้ห้อง
ก็ออกไปขึ้นแล้ว
คืนนี้เลยดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็กงานเรียบนี่
มาหลามาเวลามันขึ้นก่อน
นี่นี่เพิ่นมีหลอดไฟบ่
ทางนี้บ่ทาน คือคือคือสิคือกันแล้วแหละเนาะ
โอ้
เขาเฮ็ดคือกัน
ฮะอ๋อ
สิแปลงร่าง
นึกได้ไหม
สิแปลงร่างติ
เออ นาคี นาคีแบบมาตอนนี้เป็นนาคี
คุณพี่ คุณพี่เจ้าขา
คุณพี่ได้เจ้าพี่นะ
คุณพี่เจ้าขา
เบิ่งคุณน้องว่าซั่น
เอาตรงตรงตรง
เบิ่งคุณน้อง
ตรงตรงตรง เป็นมันเป็นภาษาไหมเนี่ยเต้นเต้นเต้นตรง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 
อุ๊ยเย็น เขามันก็เย็นเย็นเนาะ
อยากไปไปกัน เรื่องของแม่อะไรแต่ว่า เราเคยมาแต่ก่อนเลย ยังเคยมา แต่งที่สุดเลยล่ะ
คุณอีน่าเป็นคนกลับบ้านเกิด สาบ้าเก่าครับไอ้ที่เรียนแม่เก่าไป เรียนเลยต้องว่าเก่าเลย
ของเราติดไฟไป
คือ
เห็นไม่ใช่คือเขา
กล้องเลย
นี่เรา
อีนั่นหัวมัน
ไปล้ำทางนาเขาไปล้ำทางนา เออ
เห็นปะ
ตอนนั้นคือเก่าปราสาทอีกวันนี้
บ่นั่นเนี่ยคือคือคน
ปราสาทไหม
คนทางขอมแม่ถือแค้นอยู่ไหม คือสมัยขอมโบราณ
อย่าออกมาเด้อลูกไป
เป็นในข้างใน ตีปลาขันมากลับ
ขี่รถอ้อมคือไกลๆนี่แม่
คำแก้วอย่าออกมาได้ลูก อันนี้แม่ปราสาทเก่าแห้งแบบคุณถือแค่
ว่าอันนี้เท่าแล้วมันบอกผู้ที่แค่นั้นยังแห้งเท่ากว่านี้อีก
ปลาขัน
เก่ากว่าปราสาทอยู่ตัวเนี้ย
ปลากลับขึ้น
นอกสิ
เขาไปนั่นเขาจะไหนมาเบิ่ง
ไทยอยู่หน่อย
ฮะ
มาเบิ้งฝีมือเจ้าของมาแกะสลักไว้
น้ำความจะเกิดมันนะ
ทับหลัง
ไป
ใจบ่ทันทับลงมาจิเทียเลยล่ะ